การให้บริการนะครับมีหลายคนเหลือเกินนะครับที่เวลาอาจารย์ไปอบรมหรือที่ปรึกษาเนี่ยมักจะถามอาจารย์ว่าบริการนะครับมันคืออะไรแล้วบริการที่ดีอ่ะมันคืออะไรนะครับสองความหมายของคำว่าบริการเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับหลายๆคนชอบตีความสับสนกันว่ามันสองอย่างนี้เหมือนกันมากแต่จริงๆแล้วการบริการเนี่ยอันดับแรกเลยคือการสร้างความพึงพอใจอันนี้มันเป็นคำตอบที่มันเป็น standard มากนะครับหมายถึงว่าใครๆก็สามารถตอบได้นะครับแต่คำว่าบริการที่ดีคืออะไรนะครับอันนี้คนกลับตอบไม่ได้สาเหตุเพราะอะไรครับเพราะเขามองว่าการบริการที่เขาทำอยู่เนี่ยมันเป็นการสร้างความพึงพอใจไปแล้วครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยคำว่าบริการที่ดีหมายถึงการให้บริการโดยที่ลูกค้าไม่ต้องร้องขอครับ คำว่าไม่ต้องร้องขอหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าการรู้จักไงครับ การรู้จักการมองเห็นสภาวะ การมองเห็นลูกค้าและมากกว่านั้นคือสภาวะที่ลูกค้าอยู่ ดังนั้นแล้วจะเห็นว่าบางครั้งนะครับสมมติยกตัวอย่างนะครับเราเป็นช็อปแล้วกันนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นช็อปมือถือนะครับในสมัยก่อนนะครับใช้คำนี้ว่าช็อปมือถือจะเป็นลักษณะคือเอามือถือวาง ชาร์จมือถือไว้เรียบร้อยนะครับเพื่อให้ลูกค้าได้สัมผัสได้ test ได้ลองเล่นได้ลองกดโปรแกรม แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นแค่การบริการเท่านั้นครับเพราะมันสร้างความพึงพอใจครับ แต่ว่าการสร้างความพึงพอใจแบบไม่ต้องร้องขอนั้นต่างกัน มันต่างกันยังไงครับมันต่างกันตรงที่ว่ายกตัวอย่างเช่นลูกค้ากำลังกดมือถืออยู่ แต่ความรู้สึกของการให้บริการตรงนั้นมันยังไม่เพียงพอครับลูกค้าเนี่ยยังคงสอดส่ายหาคู่เทียบ สอดส่ายหาข้อมูลเพิ่มเติมอยู่นะครับตรงจุดนี้แหละครับที่เราเรียกว่าการ ให้บริการโดยไม่ต้องร้องขอหากถ้าเกิดว่าพนักงานนะครับยืนอยู่ตรงนั้นและสังเกตอากัปกิริยาทุกอย่างและสามารถยื่นมือให้ความช่วยเหลือลูกค้านะครับเสมือนหนึ่งคนรู้ใจเหมือนมีประสบการณ์เป็นลูกค้าด้วยตัวเองสิ่งเหล่านั้นก็จะกลายเป็นการบริการที่ดีขึ้นมาได้โดยที่ลูกค้าไม่ต้องร้องขอ นะครับเพราะสามารถรู้ได้ว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่เข้ามาปุ๊บต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับแต่ในขณะเดียวกันเหตุการณ์เดียวกันนะครับแต่เปลี่ยนกลับกันนะครับมันกลายเป็นว่าพนักงานไม่ได้สังเกต ไม่ได้ใส่ใจกลายเป็นลูกค้านั้นต้องเรียกร้องเอง ตรงจุดนี้มันจะไม่ใช่บริการที่ดีครับเพราะมันต้องร้องขอให้คุณมาเติมบริการที่ขาดหายไป เห็นไหมครับว่าได้บางๆของคำว่า Service Mind มันเด่นชัดขนาดไหนครับ บางคนจึงให้บริการโดยมองข้ามได้อันนี้ไปครับแล้วมองว่านั่นคือบริการที่ดีแล้ว แต่บางครั้งหลายๆคนคงลืมไปว่าบริการที่เป็นสถานที่ ความสะดวกสบายทุกอย่างเลียนแบบได้ แต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่งที่เลียนแบบไม่ได้มาโดยตลอดนั่นคือความใส่ใจครับ เอาละครับในหัวข้อตรงจุดนี้จะทำให้ทุกคนนั้นเข้าใจในความหมายของการให้บริการมากยิ่งขึ้นหากถ้าเราจะแปลงแล้วนะครับเราพูดถึงความเข้าใจความเป็นลูกค้าเนี่ยและการบริการที่ลูกค้าต้องการเนี่ยเรากำลังพูดถึงลูกค้าคือผู้ให้เงินเดือนนะ กับพนักงานบริการทุกคน ดังนั้นเราจึงต้องเข้าใจนะครับว่ามุมมองลูกค้าเนี่ย เขาต้องการอะไรจากองค์กรเราจากสถานการณ์ตรงนั้นจากเวลาตรงนั้น จากสินค้าตรงนั้นเราต้องเข้าใจสิ่งเหล่านี้ให้ได้ถ้าเรามองว่ามันคือข้อมูลแบบเหมือนกับเรียนหลักการตลาดมันก็ไม่ต่างกันเลยนะเพราะหลักการตลาดก็เรียนรู้ความต้องการบริการเองก็ยืนพื้นการเรียนรู้ความต้องการแต่มันค่อนข้าง ต้องใช้ความเป็นมนุษย์มากกว่า เพราะมันเป็นการเก็บ Data ข้อมูลที่ไม่ได้มาจากการจดบันทึก อย่างเดียวเท่านั้นแต่มันเก็บมาจากการสังเกต นะครับ เรากำลังพูดถึง service ที่แตกแขนงออกมาเป็นหลายอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็น Service Design Service Mind นะครับมันออกมาเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าหนึ่งในรูปแบบที่เล่นเล่นได้ยากที่สุดก็คือ Service Mind เพราะ Service Mind คือการเก็บ Data ตรงนั้นตรงหน้าเลยนะครับและประมวลแล้วออกมาเป็นบริการตอบสนองหน้าตรงนั้นเลยเราเรียกตรงจุดนั้นว่าลูกค้านั้นต้องการไมตรีจิต ไมตรีจิตคืออะไรครับหมายถึงการยื่นบริการให้นั่นเองครับ ดังนั้นแล้วลูกค้าหนึ่งคนที่อยากได้ไมตรีจิตเหล่านั้นก็พยายามจะส่งซิก โดยที่เขาอาจจะพยายามช่วยเหลือตัวเองก่อนจนเขาอาจจะหาคำตอบให้ไม่ได้ ให้กับตัวเองไม่ได้ เขาจึงทำการขอคำตอบนั้นจากนักบริการ เราจึงจะเห็นว่าการให้ Service Mind จึงกลายเป็นกุญแจสำคัญในยุคปัจจุบันที่องค์กรไหนก็เลียนแบบไม่ได้อยู่นับจนปัจจุบันนี้ นะครับ เราไปดูในหัวข้อถัดไปกันครับ